กาญจนบุรีแผ่นดินไหวผู้ว่ากำชับโยธาและผังเมืองและกองช่างตรวจสอบสกายวอร์คแม่กลองงดขึ้นชมก่อนเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 29 มีนาคม 2568 นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี สั่งการให้นายอนันต์ สิริพฤกษาโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ส่งทีมวิศวกรโยธาร่วมกับเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเมืองกาญจนบุรี ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงโครงสร้างของสกายวอร์คแม่กลอง สถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คกาญจนบุรี โดยทีมวิศวกรได้ตรวจสอบโดยละเอียดทุกจุดการเชื่อมต่อกระจกนิรภัยลวดสลิงยึดรวมทั้งเสาแต่ละต้นใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมง ยังไม่พบความเสียหายแต่อย่างใด โดยทางเทศบาลเมืองกาญจนบุรีได้งดให้บริการขึ้นชมชั่วคราวจนกว่าจะได้ข้อสรุปผลการตรวจสอบครั้งนี้เพื่อความปลอดภัยสำหรับการงดบริการให้ขึ้นชมวิวแม่น้ำสองสีในวันนี้ ก็ได้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจำนวนมาก ต่างผิดหวังที่ไม่ได้เดินบนสกายวอล์กแต่ก็เข้าใจในมาตรการความปลอดภัยมาแล้ว ยังไงก็ต้องได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเสียก่อนเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนในจุดอื่นต่อไป